มาแล้วครับ มาแล้วครับ โอ้โห มาตัวเอียงมาเลยครับ โอ้ย ปลาครับ ดูปลา ปลาอะไรครับท่านเนี่ย
ปลานิลโก๋
ดูปลา ดูปลาครับ
ปลานิลโก๋ครับปลานิล้โก๋
โอ ยตัวใหญ่กว่ากะลอนนี่ครับ
ปลาอะไรก็ไม่รู้
แต่มองใกล้ๆมันแปลกๆเด้
ดู นี่ มันคือปลาอะไรครับ
มันคือปลาอีหยังเนี่ย
ปลาใหญ่มาก นี่เต็มคาราเบลเหมือนเดิม ปลาบุ้ง
อือหือตัวเท่ากันลอนเลย
ปลาหอย สุดจัดครับ สุดจัดครับ นี่ครับ โอ้ ทำไมกระตามันแปลกๆ ปลามันแปลกมาก
สองตัวยังไม่ได้ตัวเลยครับเนี่ย
นี่ของเซียนอาร์มครับเซียนอาร์มครับ
สองตัวยังไม่ได้ตัวเลยดูครับ
<laughs> โอ้แม่เจ้ามันคือปลาอะไรครับ หน้าตามันแปลกๆ มันออกหลุมมาครับมันว่ายเฉียงเฉียงมาครับซัดเลยครับปง โอ้ แจ๋ว